และน้ำนะ
ทำอะไรคะเนี่ยล้างจาน แตงกวาล้างจานเหรอ
หนูนั่งทานตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่โรงเรียนหยุดแล้วอะ
อ๋อมามามาแล้วมามาคุยมาคุยกันหน่อยมาคุยนิดนึงมา มาเปเป้มามา เร็วมาเปเป้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำ
เออเดี๋ยวค่อยทำมาคุยกันนิดนึงป้าอยากคุยด้วยมาเปเป้มา มาเปเป้มา
ไปเป้ ไปเป้
ตามพี่มาอ่ะ
ไปไป
แตงกวาพาน้องมา พาน้องมาพาน้องมา
แตงกวาเร็วๆเข้า
พาน้องมาพาน้องมา
ไปล้างถ้วยล้างจาน
เอ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
อดีแล้วดีแล้วมาเลยค่ะมาเลยเราอยู่กันสองคนนะดูแลน้องนะคะ
เก่งตลอดอ่ะ มาทำนี่เลย
หนูต้องช่วยพ่อดูแลน้องนะ
อ่า เป้มาลุกลุก
มาเปเป้มา
เป้
อ่ <laughs> าเปเป้มา
จับมาจับมาลูกเดี๋ยวหมากัดยุงมาเร็ว
เร็วเปเป้มา
ไล่หมาได้หมาเข้าบ้านเร็วเร็ว
เปเป้มา
มาเร็วลูก
ค่ะ เรากำลังมาดูชีวิตของครอบครัวที่
มาเร็ว ไหน
แม่ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะ
อืม
ทิ้งลูกน้อยสองคนอยู่กับคุณพ่อ คุณพ่อก็สู้ชีวิตค่ะแม้จะขาขาดเพราะว่าติดเชื้อนะคะถูกตัดขา ก็ดูแลเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนมีแตงกวาคนนี้แตงกวา <laughs> คนนี้เปเป้ ใช่ไหมเปเป้มีน้ำใจด้วยนะ ป้ามาเยี่ยมก็ให้ขนมด้วยสวัสดีค่ะ
ทุจ้าทุจ้า
น้าขอดูหน่อยนะ
ยัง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 
อะไรนะคะ ให้น้าเดี๋ยวน้าถ่ายก่อนนะคะอ่า
นั่งดีๆ
มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองค่ะด้วย
ใช่ครับ ครับ
การขายก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
ใช่ไหมคะเคยทำมาก่อนใช่ไหมคะ
เคยทำมาก่อน
เคยทำมาก่อนค่ะ
ก็คือ
แล้วก็
แม่เด็กพวกนี้ก็เคยทำมาก่อนแล้วผมก็ทำงานด้วย
ค่ะ
แล้วเลิกงานมาก็ช่วยกันขายแต่เสาร์อาทิตย์ผมก็ไปขับแท็กซี่
อืม ค่ะ ค่ะ เอาละทีนี้ก็มาที่บ้านสวพนะคะเพราะว่าเป็นอาสาสมัครเป็นผู้ฟังขับ
ครับ อืม ครับ
รถแท็กซี่ก็ฟังกันอยู่แล้วก็กระเตงลูกนี่แหละไปขับด้วยนะคะ
ครับ
อยากจะ ขายก๋วยเตี๋ยวตามอาชีพเดิม
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ก็มาที่บ้านสวพ เคยทำบุญกับสวพมาก็เยอะเหมือนกัน
ครับผม
กองทุนเหรียญสลึง
ครับ
แอบไปเงียบๆนะคะมีเหรียญสลึงก็
ครับ
เข้าไปไว้ที่บ้านสวพ วันนี้เหรียญสลึงนั้นจะกลับมาหา
ครับผม
นะคะ
ครับ
คุณสัตวัฒน์ เราจะได้ช่วยดูแลกันต่อไปเพื่อให้การช่วย ตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะแตงกวานะ
ค่ะ
นะคะแตงกวาให้กำลังใจคุณพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สู้ๆ
สู้ๆค่ะ
สวัสดีด้วยลูกสวัสดีด้วย
<laughs> สวัสดีค่ะ